อ่านท่องร้องเล่นกับลุงตุ๊บปอง
จริงๆเหรอ
อยากรู้สิจ๊ะ
เธอเคยอ่านไหมล่ะนิทานหนูน้อยหอยสังน่ะฉันแหละคือกุมารน้อยหอยสังแต่ตอนนี้โตแล้ว
นิทานอะไรอะจ๊ะทำไมฉันไม่เคยอ่านเลยล่ะ
อ้าวไม่เคยอ่านเลยเหรอ
ใช่
นี่นี่คนที่อ่านเนี่ยคือฉันฉันฉลาดแล้วก็สวยด้วย
โอ้โห
โอ้ยฉันอ่านบ่อยๆเลยนะนิทานเรื่องเอ่อหอยสังเนี่ยแหละโอ้
อ่า อืม
เนี่ยเธอไม่เคยอ่านหนังสือเธอก็เลยตกเทรนอากาศแก้ว
ตกเทรนใช่ไปแล้วเราอ่านออกเหรอจ๊ะ
อืมไม่
เอ้า
แต่ว่าฉันน่ะมีคนจะมาอ่านให้ฟังมาเล่าให้ฟังนะและต่อไปนี้ขอเชิญพบกับคุณตุ๊กปองค่ะ
กรี๊ดซะลืมเนื้อเลย สวัสดีพี่น้อง วันนี้ตุ๊กปองทำเท่แต่งองค์ทรงชุดลิเก ขอหวานเสน่ห์สักหน่อย จะขออ่านผ่านชีวิต จะขอสะกิดสะเกา เอานิทานโบราณมาเล่า เป็นเรื่องเป็นราวของหอย ที่ยิ้มยิ้มนี่หมายถึงว่าจำเนื้อไม่ได้ เป็นความรักแท้ๆความรักของแม่กับลูก เป็นความสัมพันธ์พันผูก ของแม่ที่รักลูกน้อย ความรักไม่มีเงื่อนไข ลูกเป็นอย่างไรก็รัก ใครเขาผลักใจ ไล่ผลัก แต่แม่รักเจ้าไม่ด้อย มามาลองชมกันดู ฮัลโหล ทำไมน่ารักอย่างนี้ หอมแก้มเดี๋ยวเดี๋ยวลูกหอมแก้มไม่ไหวลุงหลังหัก ฮัลโหล อ้าวลงไม่ถูกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป รักที่ไม่มีเงื่อนไข จะเป็นอย่างไรก็รัก ใครเขาขับไล่ใส่ผลัก แต่แม่ก็รัก ไม่ด้อย มามาลองฟังลองดู แล้วจะลอง enjoy แหมแหละผู้สูงอายุคลึกครื้นนะ ผู้สูงอายุคนนี้นี่เครียดเลย แรกๆนั่นคือความงดงามนี่คือความงึมงำ เอามา เอาเด็กๆที่จะฟังอยู่ไหนกันหมด เอาใครอยากฟังยกมือ ใครอยากฟังยกมือลูกใครอยากฟังลุงเล่านิทานยกมือ ฮัลโหล ตบมือตามจังหวะได้ไหมลูก ฮัลโหลใครได้ยกมือ พร้อม
เต้นได้ไหมคะ
ครั้งหนึ่งนานนานผ่านพ้นเมืองยศสวิมลมีคนไม่น้อย บ้านดีเมืองดีร่มเย็นชาวบ้านร้องเล่นหน่อยน้อยหน่อยน้อย ในวังใหญ่โตโออาสนมเสนานับพันนับร้อย ทุกคนยิ้มแย้มตาหยีวันนี้วันดีที่ทุกคนคอย ด้วยพระนางจันเทวีพระมเหสีจะคลอดลูกน้อยโอรสหรือพระธิดาทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยท้าวยศสวิมลลุ้นจัดเป่าไขว้คอยพัดคอยวีบ่อยบ่อย ฉับพลันเสียงดังวึงมี่ ฉับพลันเสียงดังวึงมี่ นางจันเทวีมีลูกเป็นหอย สงสา นางจัน เทวี น้ำตาไหลปรีกอดลูกไม่ปล่อยใครว่า อะไร ช่างเขา แต่แม่รักเจ้า นะจ๊ะลูกน้อยเดินป่าลำบาก ลำบน พระนางไม่บ่น ไม่โอดสำออยกระเซาะกระเซิงเหนื่อยล้า มาครบยายตาในกระท่อมน้อยตายายให้อยู่ ร่วมบ้านตายายให้อยู่ ร่วมบ้าน สะอาดสะอ้านไม่พร่องไม่พร่อยลูกน้อยหอยสัง หน้าแห้ง เห็นแม่ใช้แรงแอบน้ำตาย้อยทุกวันออกช่วย เช็ดถู ทุกวันออกช่วยเช็ดถู ตอนแม่ไม่อยู่ลูกออกจากหอย นางจันเทวี แปลกใจ ไม่รู้ ว่าใคร มาช่วยบ่อยๆ แม้เห็นแบงค์สีเขียวเข้า ชะงักเลยถ้าเป็นแบงค์สีเทาฉันซุดเลยนะเนี่ย ขอบคุณมากครับขอบคุณมากพี่ตุ๊ก ขอบคุณครับ อ้าวแล้วพี่สองแอลนั่งเฉยๆได้อย่างไร นางจันเทวี แปลกใจ ไม่รู้ ว่าใครมาช่วยบ่อยๆทุกวันทุกวี่ มิขาด กระท่อมสะอาดเก็บกวาดเรียบร้อยวันหนึ่งจึงซุ่ม แอบดู วันนั้นจึงรู้ลูกอยู่ในหอยคิดปุ๊บคว้าปั๊บ จับไม้ คิดปุ๊บคว้าปั๊บ จับไม้ รีบวิ่งเร็วไวเข้าไปทุบหอย
อ้าวกำลังสนุกเลยค่ะคุณตุ๊กปอง มีตอนต่อไปไหมคะ
ขอบคุณครับ นี่ดูกันมาตั้งแต่สองสามขวบเลยนะเนี่ย นี่คือคุณค่า ล้ำค่า อยู่ในทุกหน้า หนังสือ ดีงามสมคำล่ำลือ มาอ่านหนังสือกันหน่อย อ่านได้อ่านดี ทุกวี่วัน มีสารพันความรู้ ความหันษา รออยู่ มีให้ดูนับร้อย ถ้าเด็กไทยรักการอ่าน ถ้าเด็กไทยรักการอ่าน ทายสิว่าถ้าเด็กไทยรักการอ่านจะเกิดอะไรขึ้นกราบพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กคิดว่าถ้าเด็กไทยรักการอ่านจะเกิดอะไรขึ้นครับ ประเทศจะเจริญพี่พศคิดว่าเด็กไทยรักการอ่านจะเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ เด็กชาติฉลาดพี่แอลสองแอลถ้าเด็กไทยรักการอ่านจะเป็นยังไงจ๊ะ ถ้าเด็กไทย รักการอ่าน คนจัดหน้าบานตัวลอย